สวัสดีครับผมแซมครับผมยินดีนต้อนรับเข้าสู่ช่องแซมมากครับกับ The Division ตอนที่8นะครับผมเปิดมาเนี่ยก็มาเจอ Echo เลยครับ,บ,บเราก็มาดูก่อนว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย Echo ตัวเนี้มันบอกใบอะไรเรานะครับ ก็เป็นการประทะกันระหว่าง JTF นะครับกับเจ้าหน้าที่บูดิสแพชเชอร์หรือว่าพนักงานเทศบาลระดับตำบลระดับเขตทั่วๆไปเนี่ยแหละครับผมก็คือพวกคนเก็บขยะคนกวาดถนนเจ้าหน้าที่ทั่วๆไปครับส่วนเหตุการณ์ของ Echo นี่ดูเหมือนว่า JTF เนี่ยเริ่มจะถอนกำลังแล้วครับโดยทิ้งพวกเขาไว้เนี่ย ให้เผชิญชะตาแบบเพียงลำพังอะ่ะนี่ก็คงจะเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้เดอะดิวิชันเนี่ยมีโซนที่เรียกว่าดาร์กโซนนะครับเป็นโซนที่ติดเชื้อรุนแรงแล้วก็เกิดการล้อมรัวขึ้นมานะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เฟิร์สเวฟเนี่ยหรือว่าเวฟแรกของดิวิชันเนี่ยก็ถูกรัฐบาลนะครับสั่งถอนกำลังนะครับผม อาจจะถอนทั้ง JTF หรือว่าเซราออกมาด้วยครับเหลือแค่เจ้าหน้าที่ดิวชั่นเนี่ยที่ยังแบบพยายามจะกอบกู้แมทาัตตันกลับมานะครับจะเป็นพื้นที่ดาร์คโซนนั่นแหละแบบโซนวิปรโยคโซนน่ากลัวจัดๆเราก็มาถึงทางเข้าภารกิจนี้กันแล้วนะครับผมกับตอนที่แปด สรุปก็คือภารกิจเข้ามากำจัดฐานปฏิบัติการหลักของคลีนเนอร์นะครับฐานผลิตเนปอม and a guy named Joe Ferro. Agent, the cleaners keep starting fires and we don't have the resources to put them out. If we don't shut down their napalm production, we're one stiff breeze away from the entire world going up. The thing is, they got their main production facility in the middle of their HQ, which is where you're going. Find it, close it down, and make sure they can't rebuild. Which means taking out boss man Joe Farrow. If he walks, he'll just start it all over again. ways should be packed with napalm tanks and gasoline any tanks you find just take them out however you can don't want the cleaners to salvage that stuff when you're done we've all seen the damage they can do โอเคภารกิจค้นหาและทําลายครับไซต์ก่อสร้างฐานผลิตระเบิดไฟเนปาลมแล้วก็กําจัดอ่หัวนหน้าใหญ่ของครีนเนอร์ครับผู้ก่อตั้งครีนเนอร์เลยโจเฟอร์โรครับไปดูกันว่าเป็นยังไง พวกกำลังยืนคุยกันอยู่แล้วก็เติมเชื้อเพลิงกันอยู่ครับผมก็เจอเหล่าปรีเราก็เล่นซะจัดให้หมดครับแล้วก็ทำลายถังเชื้อเพลิงทิ้งด้วย โจเฟลร์ลนะครับก็รู้ว่ามีเราเนี่ยมาบุกค,ครับผมบอกทุกคนว่าแบบวางทุกอย่างเตรียมตัวพร้อมสู้ครับดูถ้าจะห่วงถังเก็บเชื้อเพลิงในปาลมากเลยครับผมก็ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะจัดให้ครับบุ้มทิ้งให้หมดทุกถัง ไอ้แท้งใหญ่ๆข้างหน้านี่แหละครับไอ้แสก็ตรวจพบว่าเป็นลักษณะเฉพาะของเคมีทางระเบิดน,นะครับก็เป็นจุดที่เราต้องทำลายทิ้งเอาให้พวกลองไปเลย ก็ดูทักษะการพูดปลุกใจโน้มน้าวของโจโฟเฟอร์โลนะครับก็ไม่แปลกใจว่าเขาจะรวบรวมคนที่สูญเสียตัวตนสูญเสียความคิดสติสัพปปชัญญะจากเหตุกรารณ์โรคระบาดรายแดงนะครับ มาก่อตั้งเป็นกลุ่มคินเนอร์เนี่ยซึ่งแบบจากความคิดอันบิดเบีย้ยวของเขาอะไล่เผาทุกอย่างเผาทำลายเผาทุกคนไม่สนครับผมคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนทำสิ่งที่ถูกต้องปกป้องคนที่เหลือปกป้องเมืองปกป้องโลกนะครับแต่วิธีการมันแบบสิ้นคิดอะก็เหมือนคนบ้าที่มีเสียงดังกว่าคนฉลาดหรือว่าคนที่มีศีลธรรมทั่วไป

ก็เห็นสัญลักษณ์นี้ไหมครับ WM เนี่ยครับผมดูแล้วเนี่ยน่าจะหมายความว่าเป็นกลุ่มพนักงานเทศบาลของนิวยอร์กนะครับผมคนกว่าถนนคนเก็บขยะคนทำงานจุกจิกมารวมตัวกันเป็นกลุ่มคลีนเนอร์ก็ดูเอาละกันครับขนาดคนผลิตอะยังไม่อยากโดนลาดด้วยแบบไอเชื้อเพลิงในปามนี้เลยแล้วก็มาถึงจุด แข้งกักเก็บเชื้อเพลิงอ,อีกนะครับเราก็ต้องทำลายทิ้งให้หมดครับผม5จุด ฟังเสียงวิทยุตามสายแล้วก็แหม่งแม่งครับว่าไอโจเฟโรโ,โจเฟรโรเนี่ยมันหมายถึงอะไรครับอะไรบางอย่างที่ทําให้เราเนี่ยไม่กล้าไปยุ่งกับพวกมัน พูดเก่งชิหายไอตูดหมึกเอ้ย หวานล้อมดีเลิศเกินโหพูดให้กําลังปลุกใจแล้วก็แบบลดความมั่นใจของเอเจนต์ไปในตัวนะครับก็สมควรเลยที่แบบขึ้นมาเป็นผู้นําฝ่ายเผาอะแล้วดูครับพวกนี้แบบตั้งท่ารอเราเลยแล้วดูระหว่างทางเลยระเบิดทั้งนั้นเลยพวงสายระยงระยางเต็มไปหมด มันคงกล่าวว่าสิ่งนี้เรามั่งที่มันจะทําให้เราไม่กล้ามายุ่งอะแล้วก็เข้าสู่เมนควสแล้วนะครับกําจัดจอนเฟอร์โลครับผมนั่นนะในห้องโห oh, พวกกําลังแบบ <Everybody S 1> แต่งองค์ทรงเครื่องอะไมกแล้วไอ้พวกแบบชุดหนาแทงน้ํามันสามสี่ถังแล้วมาพ่นไฟยิงปืนใส่เราดูดิแล้วห้องแบบเป็นห้องกระจกกันกระสุนยิงไปเข้าด้วยนะ มันก็พยายามส่งลูกน้องเนี่ยมาไล่บี้เราเรื่อยครับระหว่างที่โจเนี่ยกำลังแบบแต่งตัวอยู่ก็มาสิจ้าโจเฟอร์โลมีอะไรเหลวๆค้นๆจะล่าใส่ผมเหรอมาศัตรูก็มาทุกทีศทุกทางเลยโอ้ยแต่จะโดน ชิบหายขวานขวานจามหน้าอีแล้วโอ้โอเคเจอแบบเกาะหนาพ่นไฟนละแบบต้องทิ้งระยะหน่อยต้องใช้ระยะให้เป็นประโยชน์แล้วดูดิโคตรถึกถ้าดูมันแบกถังถังหลังสีส้มมันแบบหลังไถทอยมันโคตรใหญ่อะยัดยัดไปยัดไปเอระเบิดเออโอ้โอ้เผาเผาเผโอ้โอโ โอ้ยน้ำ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 อยู่ไหนเออเอือกเกือบเกือบตายทีใกล้ตายแล้วครึ่งหลอดแล้วโอ้ยโดนระเบิดเข้าไปนั่นนั่นแหละหัวแตกเอาชิปหายแล้วบอสตายปุ๊บโจโฟโลตายปุ๊บระเบิดโอเครีบหาทางหนีก่อนไหนหน้าตาเป็นไง โอ้หแล้วดูชุดมันโคตรหนาโอเควิ่งฝ่าไฟฝ่าระเบิดหาทางออกแต่ดูแล้วว่าสถานการณ์ตอนนี้ครับมันไม่มีทางออกเลยครับอาคารติด C4 ไปหมดต้องใช้ลิฟต์ครับแต่ในความเป็นจริงแล้วอะอาคารไฟไหมระเบิดขนาดเนี้ยลิฟต์ก็ไม่ควรใช้นะ โ <Okay. S 2> อเคออกมาพื้นที่ปลอดภัยแล้วก <soci> ็จบไปแล้วนะครับผมกับภารกิจเนี่ยมาทำลายแหล่งผลิตเนปามที่ใหญ่ที่สุดนะครับหรือว่าเป็นแหล่งหลักของแก๊งคลีนเนอร์เลยนะผม พร้อมกับการกำจัดโจเฟโลนะครับหรือโจเฟโรแล้วแต่จะเรียกเลยครับผมหัวหน้าใหญ่ของแก๊งคลีนเนอร์เนี่ยผู้นำรัทธิแล้วก็แบบน่าจะเป็นจิตวิญญาณของแก๊งคลีนเนอร์เลยครับโอเคเดี๋ยวเราก็มุ่งหน้ากลับทางครับผมเราไปดูว่าเราเนี่ยได้หลักฐานอะไรมาบ้างนะครับ Agent, เฮ้ยเห็นแล้วก็แบบดีแล้วแหละที่เราส่งไอ้เฟอร์โลเนี่ยไปเฝ้าจะบอกว่าเฝ้าพระเจ้าก็ใจดีเกินไปนะไปเฝ้าซาตานทั้งล่างแล้วกันนะแม่งเคียมมาก you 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 Where are h throat'm I, I, like okay? home i the m pill ก็เดินมาเจอนะครับโทรศัพท์มือถือที่เนี่ยที่เป็นข้อความที่เรากู้ได้นะครับผมพร้อมกับกับระเบิดที่แอบวางไว้ของพวก Er แต่ในหลักฐานที่เราเก็บได้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันเกิดความโกลาหลขึ้นนะครับต่างคนก็ต่างกลัวผู้ชายที่เข้ามาในร้านยา,าก็น่าจะกลัวแบบแต่ว่าเขาเกลี้ยวกาดนะส่วนผู้หญิงที่เป็นเสียงหลักเนี่ยก็แบบก็กลัวเหมือนกันอนะ่ะก็เลยยิงผู้ชายคนนั้นตายครับมันเป็นความโกลาหลของเมืองอนะ่ะ อันนี้เนี่ยเป็นตัวแถมนะครับจะว่ามันเป็นไซเควลก็ได้เพราะว่าอยากให้เราเข้าใจสถานการณ์ของโลกดิวิชันนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันวุ่นวายสับสนแล้วก็ล่มสลายนะครับผมเราเนี่ยอาจจะต้องตามช่วยตามแก้ระบบไฟระบบพยาบาลระบบซิเควริตี้สร้างความปลอดภัยให้ผู้คนให้เมืองสร้างยาอาหารและการรักษาโรคให้เมืองกับประชาชน รวมถึงแก้ระบบสาธารณภคไฟฟ้าสัญญาณนู่นนี่นั่นนะครับก็จะเป็นไซเควสในเกมเนี่ยให้เราเล่นครับผมซึ่งมันค่อนข้างที่จะตรงกับทีมของเกมเควสก็เหมาะสมกับสถานการณ์นะครับผมเพราะว่าเมืองเนี่ยมันล่มสลายครับส่วนคลิปนี้เนี่ยก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเนี่ยเราจะไปที่ภารกิจ Time Square Power Relay ครับผมเป็นภารกิจเกี่ยวกับระบบไฟนะครับว่าเราเนี่ยต้องไปกู้ไฟฟ้าอะไรกลับมาครับผมอย่าลืมครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ